สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์กันค่ะ นั่นก็คือระหว่างวันที่ 24 จนถึง 31 มีนาคมนะคะ และในคลิปนี้ก็คือดวงชะตาของชาวราศีกันย์ค่ะ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนไปจนถึง 16 ตุลาคมนั่นเอง หรือผู้ใดที่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวเองนะคะ ดูดวงสามารถดูได้ที่ลัคนาตรงนั้นก็ได้ ถ้าหากว่าท่านเป็นคนลัคนาราศีกันย์ก็ดูได้ในคลิปนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ ก็เริ่มต้นกันเลยที่ตรงนี้นะคะได้ The Fool มานะคะ เป็นไพ่ตัวตนของคุณ แสดงว่าตอนนี้คุณเองอ่ะ เป็นคนที่อิสระไร้กรอบระเบียบ ไม่มีแบบแผนอะไรอย่างสิ้นเชิงนะคะ เวลาที่ The Fool ขึ้นเนี่ย บางคนก็หลายๆคนอาจจะมีแพลนของการเดินทาง หรือ ทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้วางแผนรัดกุมรอบคอบอะไรมาก่อน นึกอยากจะทำอะไรก็ทำนั่นแหละ ทำด้วยความอิสระโปร่งโล่งสบายใจ มีคำว่าสบายใจเนี่ยมันดีนะ เพียงแต่ว่าให้สังเกตว่าเขาบอกว่าคนที่ได้ไพ่ The Fool เป็นคน ประมาท ทำอะไรไปก็ไม่ได้มีต้นทุน ไม่ได้มีเงินทุนอะไร แล้วก็ไม่ใช่ไพ่แห่งความร่ำรวยนะคะ ดังนั้นเนี่ย พอThe Fool ขึ้นมาเนี่ยมาประกอบรวมกับไพ่8ดาบ 8 ดาบคือปัญหานะคะ 8 ดาบอยู่ในตำแหน่งของปัญหาอยู่ในกรงวงล้อมเนี่ย ดูคร่าวๆแล้วเนี่ยอยากจะหลุดออกจากวงจรอะไรบางอย่าง อยากจะหลุดออกจากพื้นที่บางที่หรือสถานการณ์บางอย่างที่อยู่ๆเราโดนจับหย่อนลงไปตรงสถานการณ์นั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตัวเราเองอ่ะเรารู้สึกว่าเราถูก จับ โยนลงไปในสถานการณ์ที่เราอึดอัดคับข้องใจนะคะ แล้วเราหาทางออกไม่ได้ ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยร้อยทั้งร้อยอ่ะมันมีทางออก แต่ทางออกที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้นั่นแหละ มันจะเป็นไปได้ถ้าหากว่าคุณเด็ดขาดและกล้าพอที่จะจบปัญหา มันจะเป็นเรื่องแบบ มันจะเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวที่จะตัดสินใจ จบมันไป นี่คือตัวช่วยนะของสถานการณ์ของคุณ บางทีคุณคิดว่าคุณตกอยู่ในวงล้อมของปัญหาบางอย่างที่คุณ เหน็ดเหนื่อยแย่ละ ไม่มีทางออกแล้ว เขาบอกว่า ก็ปล่อยวางมัน แล้วก็จบมัน แล้วก็เดินจากมา แล้วก็เดินออกมา อย่าเอาตัวเองเข้าไปแบกรับ รับผิดชอบอะไรซะทั้งหมดทั้งมวลซะทุกๆอย่างนะคะ หรือบางทีเนี่ยความเป็น The Fool เอง ความปล่อยวางไม่ยึดติดอะไรนะคะ มันก็จะทำให้คุณเหมือนแบบ เดินอยู่ตรงหน้าผา แล้วก็ตกอยู่ในวงล้อมอะไรบางอย่าง รวมๆแล้ว สิ่งที่คุณขาดคืออะไร อิสรภาพทางการเงิน นะคะ ในไพ่เนี่ยอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินมากกว่านี้อยาก และเอาอิสรภาพทางการเงินเนี้ย มา แลกกันนะคะกับความอึดอัดคับข้องใจที่จะต้องตกอยู่ในวังวนนี้นะคะ อยากที่จะได้อิสรภาพก็คือ บางคนอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือไม่มีเงินทุน เงินเป็นตัวตอบโจทย์ปัญหาของคุณเลยแหละนะคะ บางทีเนี่ย ในนี้บอกว่า เงินทุนเนี่ยมันก็เล็กเกินไป มันก็น้อยเกินไป อยากจะเก็บเงินจะสะสมไป มันก็น้อยเกินไปเกินกว่าที่จะออกไปเสี่ยงนะคะ แต่ว่า ตัว The Fool เองเนี่ยเขาก็เป็นคนที่แบบ ก็ไม่ยอมวางแผนสักที ไม่ยอมวางแผนให้มันไปถึงเป้าหมายอ่ะ ไม่ยอมทำ ไม่ยอม action ตามแผนอย่างเข้มข้น ถ้าเกิดว่าคุณมีวินัยมากพอ คุณตื่นเช้ามาฝึกฝนตัวเองทำไปทำไปจนมันบรรลุเป้าหมายในที่สุดอ่ะ คุณทำสำเร็จไปนานแล้ว แต่กำลังใจมันไม่มี กำลังใจไม่ดีพอ เวลา The Fool นี่ก็สำราญเกินไป ตามใจกิเลสเกินไป อารมณ์ติด อารมณ์ศิลปินมากเกินไป ฉันอยากทำ ฉันก็ทำ ฉันอยากอยู่ ฉันก็อยู่ เป็นการทำงานนะคะ หรือการใช้เงินก็ตามแบบอารมณ์ติดอ่ะ เวลา The Fool ขึ้นมาเนี่ย ไอการใช้เงินแบบอารมณ์ติดนี่ไม่ใช่ว่าใช้ของแบรนด์เนมติดหรูหราไฮโซอะไรนะ พอใจที่จะจ่ายแบบนี้ พอใจที่จะจ่ายอันนี้ก็จ่าย คือถ้าเหมือนคนไม่มีเหตุผล แต่จริงๆเขามีเหตุผลของเขาไง เหตุผลส่วนตัว นะคะ บางทีเนี่ยก็เป็นเรื่องเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย จ่ายไปเพราะอารมณ์ติดของตัวเอง อะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ ทีนี้ เรื่องงานเรื่องเงินมันก็ผูกร้อยกันไปนั่นแหละ นะคะ นี่ก็ที่พูดไปนี้ก็เป็นเรื่องงานกับเรื่องเงินร้อยกันไปนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องความรักบ้าง มีหนุ่มๆนะเข้ามาขายขนมจีบอยู่นะคะ ถ้าเจ้าชะตาเป็นผู้หญิงนะคะ ตอนนี้มีหนุ่มเข้ามา เขาเรียกเข้ามาสร้างฝันน่ะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะ present ตัวเองว่าเฮ้ยเขาเป็นคนที่แบบขยันเอาการเอางานอนาคตดีอนาคตสดใสเหมือนสสขายหาเสียงนะอะไรประมาณนั้น ให้คุณ เลือกเขาอะขายของอะ ประมาณนั้น แต่ หนุ่มคนนี้ก็ขี้ตื้อพอสมควรนะคะหรือถ้าเกิดว่าเจ้าชะตาเป็นชายคุณนั่นแหละก็จะเป็นฝ่ายตื้อเขาเป็นฝ่ายที่คิดว่านี่คือภารกิจที่คุณต้องพิชิตให้ได้นะคะเป็นผู้หญิงคนนี้เป็นภารกิจของคุณที่คุณต้องพิชิตให้ได้เหมือนกับว่าลงตัวละอยากได้คนนี้มากๆอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็จะ มีคน ขยันเข้ามาขายขนมจีบหรือในทางกลับกันก็คือไปจีบเขานะคะไปจีบเขาไปตื้อเขาซะเองถ้าคุณเป็นเพศชายนะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเจ้าชะตาเป็นผู้หญิงในเรื่องของความรักเขาบอกว่าเจ้าชะตาก็ยังตัดสินใจว่า ฉันอยู่เป็นโสดดีกว่า หรือถ้าหากว่าไม่ได้อยู่เป็นโสดผู้ชายคนนั้นต้องเป็นผู้ชายที่ยอมเรามากๆนะคะยอมเรามากๆให้เกียรติเรามากๆเคารพเรามากๆเนี่ย ถ้าเป็นคุณแม่บ้านอยู่แล้วที่แม่บ้านพ่อบ้านที่ มีครอบครัวอยู่แล้วเป็นความรักของคนมีครอบครัวเขาก็เรียกว่าฝ่ายชายก็จะเป็นฝ่ายเกรงใจภรรยานะคะผู้หญิงง้างปากสิงโตนี้ ก็จะให้ผู้หญิงเนี่ยนำในทุกๆเรื่องนั่นแหละนะคะตรงนี้ก็เป็นผู้หญิงอีกด้วยนะคะถือ จับเงินจับทองนะ ตรงนี้เนี่ยบอกว่าคุณอยู่ในพื้นฐานของการ support ที่ดีจากคนรอบข้างนะคะ ทั้งบริวารก็ดีทั้งหัวหน้าหรือเจ้านายก็ดีและที่ดีมากๆเลยเนี่ยก็คือ มีเขาเรียกว่าอะไรคนโสดเนี่ย คนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะแต่ว่าคบคุยกันอยู่เนี่ยมีตัวเลือกเยอะมีตัวเลือกเยอะให้คุณชั่งใจเยอะแต่ในที่สุดคุณก็ยัง ไม่โอเคไม่ได้ตกปากรับคำว่าจะเป็นแฟนกับใครอยู่ดีสักคนหนึ่งนะคะใครๆก็ยังรู้สึกไม่โอเคที่สุดสำหรับคุณนะ ต่อมาเรามาดูเรื่องของไพ่ตัวที่เป็นใบปัญหาเนี่ยมองว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ หรือเรื่องความรักเองก็ดีนะคุณก็อย่างที่บอกไปเลยว่ามันอยู่ในพลังงานของการที่แบบอยู่ในกรอบเดิมๆแล้วก็ไม่กล้าหลุดออกมาจากกรอบบางคนแบบมีชีวิตแบบเจ้าสาวที่กลัวฝนก็มีนะคะหรือบางคนอยู่ในกรอบของความทุกข์อย่างเดิมๆแล้วก็ไม่ยอมหลุดออกมาจากตรงนั้นน่ะจากสถานที่ตรงนั้นเพราะว่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นเรื่องใหญ่เกินไปนะคะแต่เอาที่จริงถ้าเกิดว่าคุณหลุดออกมาได้คุณคิดคุณแก้ปัญหาคุณ action ลงมือแก้ปัญหาเอง ปัญหาไม่ได้ใหญ่มากเกินความสามารถของคุณเลยนะคะคุณยังยืนอยู่เหนือปัญหาและพร้อมที่จะต่อสู้ฟาดฟันปัญหาได้ด้วยกำลังของคุณเองด้วยลำแข้งของคุณเองด้วยในที่สุดคุณก็จะจัดการได้สำเร็จ ใครก็ตามที่กำลังรู้สึกว่า ตกอยู่ในวังวนเดิมๆตกอยู่ในวงล้อมที่มันหาทางออกไม่ได้นะคะ มาดูเรื่องของ การหยิบจับบริหารจัดการปัญหาจัดการงานให้มันลุล่วงค่อยๆหยิบขึ้นมาทีละอย่าง keyword ของในไพ่นี้ก็คือให้ตรวจสอบให้ตั้งสติชั่งใจดูว่า อะไรก็ตามชิ้นไหนก็ตามที่คุณจับขึ้นมาแล้วมัน ส่งผลกระทบกับชีวิตคุณมากที่สุดเป็นเรื่องไหน ถ้าเป็นเรื่องการเงินเนี่ยอะไรก็ตามที่มันมีมูลค่ามาก ให้ใช้เวลากับมันให้ไปจับชิ้นนั้นก่อนนะคะแล้วต่อสู้ฟาดฟันมันลงไป พอไอชิ้นใหญ่สุดยากสุดมันสำเร็จแล้ว ชิ้นอื่นๆมันจะตามมาแล้ว มันก็จะไปกระทบชิ้นอื่นๆด้วยนะคะอันนี้คือจัดการแบบ Emperor นะคะจัดการด้วยหลักเหตุผลถูกต้องยุติธรรมแฟร์แล้วก็จัดการอย่าง มีปัญญามีสมองนะคะค่อยๆดูค่อยๆคิดนะคะทีนี้เนี่ยไอ้เรื่องของ การจัดการก็มองว่าคุณทำได้แล้วทำได้ดีด้วยนะคะเพียงแต่ว่าให้มีกำลังใจแค่นั้นเองให้มีกำลังใจลุกขึ้นมาทำตอนนี้เป็นตอนที่ ปิดอะมองไม่เห็นศักยภาพของตัวเองนะคะให้มองตัวเองในแง่ดีแล้วก็ลองไปคิดซิว่าเราทำอะไรได้ดีที่สุดทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จมาแล้วให้ทำแบบนั้นนะคะเอาละนี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีกันย์นะคะผู้ที่เกิดในราศีกันย์หรือลัคนาราศีกันย์ถ้าชื่นชอบก็กด ถูกใจเอาไว้นะคะกด Subscribe เอาไว้ที่ Channel ของตำหนักดวงนะคะหรือว่าใครที่จะมาตรวจสอบดวงชะตาส่วนตัวกันก็มาที่เพจทิพวารีราชินีพระจันทร์กันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ